กด pause เพื่อหยุดอ่านคำเตือนก่อนได้นะจ๊ะ
Wait a minute. Who are you?
สวัสดีครับ fenrirwolfen ครับ เรียกสั้นๆว่าเฟนก็ได้ วิดีโอวันนี้มาในหัวข้อที่ว่า อาจจะมีบางท่านเคยได้รับ friend request จากคนที่ใช้รูปตัวละครครึ่งคนครึ่งหมาเป็นรูปประจำตัวบ้าง หรืออาจจะเคยเห็นคนที่ใส่ชุดเหมือนตัวละครมาสคอตแต่ว่า เอะไม่เคยเห็นแบรนด์นี้มาก่อนเลย พวกเขาเป็นใครทำอะไรกัน วันนี้ในฐานะที่เราอยู่ในด้อมนี้มาเป็นเวลา 15 ปีแล้ว เราขอแนะนำให้รู้จักกับคำว่า furry หรือ furry fandom ละกัน furry คือคนที่มีความชอบในตัวละครประเภทครึ่งคนครึ่งสัตว์เป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นสื่อไหนก็ตามหรือแนวไหนก็ตาม เมื่อมีการรวมตัวกันของคนเหล่านี้จึงเกิดเป็น furry fandom ขึ้น ถ้าจะให้เจาะลึกลงไปอีกก็คือเป็นตัวละครแนว anthropomorphic หรือเป็นตัวละครที่มีคุณสมบัติเป็นคนแต่ว่าไม่ใช่คนซะทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หมาป่า มนุษย์จิ้งจอก มนุษย์หมี มนุษย์อะไรก็ตาม ซึ่งการที่คุณชอบตัวละครเหล่านี้ไม่ได้ทำให้คุณเป็นเฟอร์รี่โดยอัตโนมัติ ถ้าเป็นแบบนั้นคนส่วนใหญ่ในโลกนี้ก็คงจะเป็นเฟอร์รี่กันไปหมดแล้ว คือเอาจริงๆ คนในด้อมส่วนใหญ่ก็เริ่มรู้ตัวกันว่าตัวเองเป็นเฟอร์รี่ก็พอมารู้ตัวอีกที character ที่ตัวเองชอบก็เป็นเฟอร์รี่สักประมาณ 50%ขึ้นไปแล้ว
เธอฉันชอบตัวเอกมากเลยหล่อมาก
แกฉันว่าเพื่อนพระเอกที่กวนโอยคนนั้นก็ดีมากเลยนะ
แกหมายถึงและคุณนั่นน่ะเหรอ
เออเออตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
ซึ่งเฟอร์รี่โดยส่วนใหญ่หลังจากที่ชอบ character แนวนี้เป็นพิเศษแล้ว จะทำการสร้าง character ที่เอาไว้ใช้แทนตัวเองขึ้นมา หรือในศัพท์แฟนดอมเราเรียกกันว่า fursona แล้วมันก็จะกลายเป็นตัวแทนของคุณในโลกออนไลน์ ถ้าคุณมาถึงจุดนั้นแล้วก็ยินดีด้วยค่ะ คุณเป็นเฟอร์รี่แล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ด้อมที่โคตรจะใจดีและอบอุ่น ด้อมนี้มีคน nice เยอะโคตรๆพร้อมคนครีเอทีฟจำนวนมาก และคนพร้อมที่จะไปงานสายครีเอทีฟเยอะเป็นพิเศษ และในขณะเดียวกัน คุณก็ได้เข้าด้อมที่เป็นกระสอบทรายบนอินเทอร์เน็ตด้วย เย้ ด้อมนี้ดีอย่างตรงที่เปิดกว้างเรื่อง LGBT มาก และมีความเปิดกว้างเรื่องความคิดต่างๆ ค่อนข้างมาก อาจจะเพราะความชอบเรื่องตัวละครเป็นเรื่องแปลกอยู่แล้ว เลยทำให้คนภายในด้อมเห็นอกเห็นใจกันมากกว่าปกติ และเพราะการที่เธอชอบตัวละครแนวครึ่งคนครึ่งสัตว์เป็นพิเศษเนี่ย โดยที่ไม่ได้ยึดติดอยู่กับรายการทีวี ซีรีส์ ภาพยนตร์การ์ตูน หนังสือใด ๆ มันเลยทำให้ด้อมเนี่ยมีขนาดใหญ่มาก มีนักวิจัยในหมู่ furry fandom เองก็ได้ลองประมาณค่าไว้ว่าจำนวนเฟอร์รี่ทั้งโลกอาจจะสูงถึงประมาณ 1.4 ล้านถึง 2.8 ล้านคนเลยทีเดียว เว็บวิจัยแบบเต็มฉบับภาษาอังกฤษอยู่ใน description นะ เอาจริงๆ ในประเทศไทยก็มีจำนวนเฟอร์รี่อยู่ประมาณหลักพันอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีงาน convention แล้วก็งาน only event สำหรับเฟอร์รี่อยู่หลายเจ้าอยู่เหมือนกันช่วงนี้ ดังนั้นถ้าคุณเลื่อนเจอคนใน Friend Request เป็นรูปตัวละครประเภทครึ่งคนครึ่งสัตว์ ขอให้พึงรู้ไว้ว่าพวกเขาอาจจะเป็นเฟอร์รี่และพวกเขาโดยปกติจะไม่เป็นภัยต่อท่านจะอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วคนพวกนี้เขาทำอะไรกัน เป็นเฟอร์รี่กันไปทำไม แล้วบอกตามตรงว่าเราเองก็ไม่รู้เหมือนกัน สุดท้ายแล้วมันก็เราก็รู้สึกมีความสุขที่ได้เป็นแบบนี้แหละ บางทีตัวละครเนี้ยที่เราเป็นมันสื่อถึงเราได้มากกว่าปกติที่เราเป็นอยู่ เหมือนเวลาเธออยู่บนโลกออนไลน์แล้วเธอเลือกรูปประจำตัว หรือเล่นเกมออนไลน์แล้วสร้างตัวละครที่ชอบ แต่แค่ตัวแทนเราเป็นแบบเนี้ยเราชอบที่จะเป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์แบบเนี้ย แล้วเราก็มีเพื่อนเป็นมนุษย์จิ้งจอก มนุษย์หมี มนุษย์แมวจำนวนมาก แล้วเราก็เล่นเกมกัน ตบมุกกัน ไปเที่ยวกัน วาดรูปด้วยกัน ก็ปกติ บางคนในแฟนดอมก็จะมีชุดแทนตัวเองที่เรียกว่า fursuit อาจจะเคยเห็นกันมาบ้างพวกคนที่ใส่หัวเป็นม้าอะไรเงี้ย เป็นชุดคล้ายๆมาสคอตอะ ซึ่งมันก็เป็นชุดแทนตัวเขาที่เขาใส่ไปถ่ายรูป ก็มีความสุขดี คำตอบที่สั้นที่สุดที่ให้ได้ก็คง มันเป็น hobby หนึ่งนั่นแหละ ที่มีความเป็นตัวตนของเราผสมอยู่ด้วย มันก็ รู้สึกดีที่ได้เป็นแบบนี้ เอาจริงๆก็เคยมีคนเคยพูดถึงเรื่องนี้เป็นทฤษฎี escapism อยู่ ก็คือ เหมือนเวลาที่ถ้าเกิดทำงานเยอะจนเหนื่อย คนส่วนใหญ่ก็จะตัดสินใจไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ถือว่าเป็นการ หนีความจริงพักนึงอะไรประมาณเนี้ย มีบางคนก็เคยพูดไว้ว่า furry ก็อาจจะเป็น escapism รูปแบบหนึ่ง สรุปก็คือด้อม furry เป็นการรวมตัวของคนที่ชื่นชอบตัวละครประเภทครึ่งคนครึ่งสัตว์เป็นพิเศษมากกว่าตัวละครอื่น บางครั้งก็มีการแทนตัวเองเป็นตัวละครครึ่งคนครึ่งสัตว์ของตัวเอง โอเค โอเค อีกด้านหนึ่งก็เอาจริงๆบ่อยครั้งเราก็เห็นเหมือนกัน บางที furry บางคนในแฟนดอมก็แสดงออกให้เห็นบ่อยๆ ว่าพวกเขาชอบตัวละครแนวเนี้ยขนาดไหน ซึ่งเอาจริงๆ บางครั้งก็ดูลนไปบ้าง เนื่องจากในด้อมเนี่ยจะเป็นใครก็ได้ที่มีความชอบตัวละครครึ่งคนครึ่งสัตว์ทำให้ด้อมเนี้ยมีคนที่แสดงออกน้อย ไปจนถึงแสดงออกมากเป็นพิเศษ
ได้เวลาหอนกันแล้วโอ้
นายนายดูรูปนี้สิดีมากเลยไหมล่ะ
พี่เป็นพันธุ์อะไรเหรอครับเฮ้เฮ้ฮูเฮ้เฮ้เฮ้
ซึ่งเอาจริงใครที่ยังไม่เคยพบเห็นก็ เราว่าคุณโชคดีมากเลยแหละ <laughs> เอาเป็นว่าด้วยเหตุนี้เองอาจจะทำให้คนที่ไม่เคยเห็น furry มาก่อนอาจจะรู้สึกตกใจก็ได้ โดยเฉพาะคนที่สนใจหรืออาจจะเป็น furry แล้วลองหาข้อมูลดู ซึ่งเอาจริงๆปรากฏการณ์นี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เฉพาะประเทศไทย ต่างประเทศก็เป็นเหมือนกัน เราบอกได้แค่ว่า Furry Fandom เป็นด้อมที่มีจุดเชื่อมโยงอยู่จุดเดียวคือเราชอบตัวละครครึ่งคนครึ่งสัตว์เหมือนกัน ซึ่งการแสดงออกของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน แล้วจริงๆเราว่าด้อมอื่นก็คงเหมือนกันในประเด็นนี้คือทุกคนแสดงออกไม่เหมือนกันภายในด้อม เอาจริงๆเราก็จะนึกภาพเหมือนโรงเรียนที่มีขนาดใหญ่มากอะเราเองก็ไม่รู้ว่าในโรงเรียนนี้มีใครอยู่บ้างนอกจากเพื่อนเรา แต่บนเสื้อเราดันมีตัวปักอยู่ว่าเรามาจากโรงเรียนนี้ แล้วโรงเรียนนี้ก็ดันไม่มีครูปกครอง แต่ก็มีคนแสดงบนเวทีเป็นพักๆที่คนนอกโรงเรียนก็จะมาเห็นบ้าง แต่เราก็มีเพื่อนเราหรือกลุ่มคนที่เรารู้สึกว่าเข้ากันได้ แล้วเราก็ มีตัวแทนเป็นมนุษย์หมาแบบนี้ เรามีความสุขดี โดยรวมๆก็ประมาณนี้แหละ Furry Fandom เป็นแหล่งรวมตัวของคนที่ชอบตัวละครครึ่งคนครึ่งสัตว์ แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเธอก็อาจจะเป็น member ของด้อมก็ได้ถ้าเกิดเธอชอบตัวละครครึ่งคนครึ่งสัตว์เป็นพิเศษ ถ้าวันนั้นมาถึงก็ยินดีต้อนรับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลหรอกตราบใดที่สิ่งที่เธอทำทำให้เธอมีความสุขก็ทำไปเถอะ ถ้าเกิดมันไม่เดือดร้อนคนอื่นนะ ขอบคุณที่รับชม และหวังว่าเธอจะได้เข้าใจเฟอร์รี่มากขึ้นจากเรา สวัสดีค่ะ